ยังมีปัญหาเรื่องของการ ใช้กฎหมายนะครับการพิจารณาเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับว่าคนก็ตั้งคำถามว่ามันเสมอภาคเท่าเทียมกันหรือไม่อย่างไร นะครับดังนั้นที่มาจุดเริ่มต้นของคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดนี้ ก็ไม่ชอบธรรมตั้งแต่แรกแล้วเมื่อปฏิบัติงานมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้คนก็ตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลา นะครับในท้ายที่สุดแล้วคณะกรรมการการเลือกตั้ง เราออกแบบขึ้นมาเพื่อต้องการจัดการการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมเราออกแบบขึ้นมาเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปอย่าง ยุติธรรมมาตรฐานเท่าเทียมกันนะครับเพื่อให้การเลือกตั้งได้เป็นผลนะครับของการแสดงออกนะครับซึ่งความต้องการของประชาชนซึ่งเจตจำนงของประชาชนได้อย่างแท้จริง แต่ทำไปทำมาคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ผ่าน ร้อนผ่านหนาวกันมาหลายชุดนะครับแต่ชุดปัจจุบันในท้ายที่สุดถูกสังคมกำลังตั้งคำถามว่าในท้ายที่สุดแล้วจะมีคณะกรรมการการเลือกตั้งไปทำไม ถ้ามีแล้วในท้ายที่สุดกลายไปเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของผู้มีอำนาจ นี่คือสิ่งที่สังคมตั้งคำถาม ผมคิดว่ากรณี การยุบพรรคอนาคตใหม่ และ จนมาถึงวันนี้ในการดำเนินคดีอาญากับพวกเราต่อก็จะเป็นบทพิสูจน์ได้ต่อไปครับว่าตกลงแล้วประเทศไทยเรามีคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมหรือเรามีคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในจัดการในเข้ามาจัดการฝ่ายตรงข้ามกับผู้มีอำนาจในปัจจุบัน